เนี่ยปั่นจักรยานดำกินอะไรอ่ะ ดำกินข้าวเหรอ ดำกินอะไร ไอ้ตาลลงมากินดิ มาดูดิมันกินอะไร ฮะ ไหนแย่งกินเลยเหรอ อืมแย่งกินอะไรเนาะมันกินอะไร พลอยมันกินอะไร กินข้าวเหรอ กินข้าวด้วยเลยเหรอ กินหญ้าเหรอ อ๋อกินหญ้าดำกินหญ้าด้วย เหรอหมามันกินหญ้าด้วยเหรอ เออมันเก่งเนาะมันกินหญ้าด้วยเนาะ อ๋อหมากินหญ้าค่ะหมากินข้าวดิ หมากินข้าว กินอะไรน่ะมันกินอะไรอ่ะปลายข้าวเหรอ กินต้นข้าวเหรอกินต้นข้าวอ๋อต้นข้าว หมากินต้นข้าวเหรอกินได้ด้วยเหรอ กินทำไมเนาะ กินทำไม กินเป็นยาเหรอ อ๋อ กินเป็นยาดีด้วยเหรอ ไปแล้ว อืมฮะ มันไอเหรอ มันไอออกไหม รถมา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  อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ รถมารถมารถมา แอฟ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  มาขึ้นจักรยานปั่นมาแล้ว มาตาลมาขึ้นมา ขึ้นมาตาลมาแล้ว ขึ้นมาไปแล้วพาพลอยเที่ยวแล้ว มาแล้วพาพลอยจักรยานแล้วพลอยจะปั่นจักรยาน พาพลอยมาขึ้นมา เออตามไปตาม ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วพาพลอยปั่นจักรยานเร็ว ขึ้นมาเร็ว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  ขึ้นมาเร็ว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  เร็วพลอยจะปั่นจักรยาน ไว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  กินอะไรอ่ะ กินหญ้าเหรอกินหญ้ากินข้าว หืม เพราะว่ามันกินข้าวนะ เออ ตาลทำไรขึ้นมาได้แล้ว เรียกตาลแล้ว ตาล ขึ้นได้แล้ว ไม่ยอมขึ้นมาเรียกตาลแล้ว ตาลจ๋า เรียกตาลก่อน ตาลจ๋า ขึ้นมาได้แล้ว พอจะไปแล้วนะ ดำอยู่นู่น ดำขึ้นมาดำ พลอยรออยู่ หืม อยู่นู่นเหรอ ทำอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะพลอย กินอะไร กินหญ้าเหรอ กินหญ้าเหรอ ดำทำไร หมากินหญ้าเหรอ ไหนไหนไหน เหรอ เอาหมากินหญ้าด้วย ไปแล้วดำไปแล้วดำขึ้นไปแล้วไปเอาจักรยานไป อืม รถมาแล้วรถมาแล้วรถมาแล้ว รถมา ไปดำไป พาพลอยไป ไปแล้ว ไปแล้ว ปั่นสวัสดีวันอาทิตย์ปั่นจักรยานกัน วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์หมากินยอดข้าวเหรอ เออ หมากินใบข้าวเหรอ ไอ้ตามันกินอะไรกินใบข้าวเป็นด้วยเหรอ ไปปั่นจักรยานกัน ปั่นจักรยานกลางทุ่งนา ไป ตามมันกินอะไรอีกแล้วนี่ มันกินอะไร มันกินอะไรดูดิมันกินอะไร ไปพอพอกลับบ้านไปพอละขึ้นรถจักรยาน ขึ้นจักรยาน ขึ้นได้ไหม ยกขึ้นสูงได้แล้วไปขึ้น ได้แล้ว ปั่นปั่นเลย ได้แล้ว ยังไงเกงมันยาวเอาเกงยาว ยกขาขึ้นโอเคไป let's go ไปได้ละ ไป ไปเลยค่ะ ไปแล้วปั่นจักรยานรอบเย็นครับผมประมาณห้าโมงเย็นนะ แดด แดดกำลังแรงๆเลยห้าโมงก็ยังแรงอยู่เลย ไปไปแล้ว ดัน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  ดัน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  ดัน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 ไปเลยค่ะ ดัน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 ไปแล้วดันไป ดัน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 ไปเลย อ่าน อ่าน ดัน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  ดัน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 
ไม่เสียว
ฮะ ได้ไหม ไปมาเร็วตาลมาตาล
แอบแอบแอบ
ไม่ต้องแอบหรอกไปยาวเลย let's go ยาวเลย
ลงมา
พอถ่ายรูปกัน โอเค
แอบ
ภาพสวยภาพสวย มาแล้วปั่นมา โอเค action ปั่นจักรยานไป action one two three ดัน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 ไปเลยค่ะดันไปเลยค่ะปั่นเลยค่ะ
ค่ะ
ปั่นไปเลยค่ะภาพที่สวยค่ะ location ที่สวยกลางทุ่งนานะคะ ปีละครั้ง location นี้ที่สวยมุมมุมที่สวยเนาะ ว้าวมุมนี้สวยนะมุมนี้ว้าวเลยเนี่ย ว้าวเลย ไปเลย โอ้ยมุมสวย ตาลก็มาดำก็มา ตาลก็มาดำก็มาโอ้ยตาลก็มานะคะ
ไหน
อะไรมุมที่สวยนะมุมนี้สวยนะ
โอ้
จะมีปีละครั้ง <laughs> ภาพอย่างนี้ก็จะมีปีละครั้งนะคะทุ่งนารถมาพลอยรถมา ไปนู้น ลงไปแล้วบาย ไป กระตักกระแตกกระแตกกระแตกดัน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  ดันไปเลยค่ะดันไปยาวๆค่ะ
โน
โอ้ย <laughs> โอ้ยสายไปสายมา โอ้หมุนไปด้วยโอ้ย โอ้ยอ่าไปไปไปดันไปดันไป ดันไปค่ะดันไปค่ะ
เ
ภาพสวยไหมคะมุมสวยนะมุมนี้โอ้ย ดันไปเลยค่ะดันไปเลยค่ะเวิร์บ สายอีกงูอีก อ่า ไปแล้วปั่นไปกลับบ้านแล้วไป โอ้ย โอ้ยรถมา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 ไปรถมาเลยไป ลุงไปไหน ปั่นปุ๋ยโอ้ อ่าลุงหว่านข้าวเนาะข้าวกำลังช่วงนี้งามเลยหว่านปุ๋ยกัน ว้าว ไปไปแล้วตามไปแล้วทันทันไหม ทันไหม
ตัน
ทันไหม ทันไหมคะ ทันมา เร็ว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  ถอยหลังถอยหลังแล้ว <laughs> สู้เว้ย สู้เว้ย สู้เว้ย
ชมป๊าป๊า
ฮะ
ชมป๊าป๊า
ชนเลยค่ะชนเลยค่ะเชิญค่ะให้ทัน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 
ให้ทัน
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 ให้ทันปั่นไวๆปั่นไวๆวิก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  ปั่นไวๆ ปั่นไวๆเลยนะคะ กางเกงมันยาวเหรอติดเข่าเหรอ อ๋อติดกางเกงติดเข่ากางเกงไม่ยาวเนาะ
เกไม่ยาว
โอ้มุมนี้สวยนะ ว้าว ชนเลยเหรอโอ้ย โอ้ย
กันไม่ทัน
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อเป็นเม็ดเลย เหงื่อเป็นเม็ดเลยโอ้
นะ
ไป รถมาเหรอมีรถมาเหรอ ไปแล้วเข้าบ้านแล้วไปปั่นไป นี่ทางนี้ นี่ไงที่สวยเลยนี่เห็นไหมนี่กี่ตัว กี่ตัวคะ กี่ตัว
อืม
ขาวใช่ไหม
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็ก
ตัวนี้เล็กเหรอ
ตัวเล็ก
อ๋อกินหญ้าเหรอเขากินหญ้าเหรอลูก กี่ตัวเนาะที่สวยเลย ที่สวยเลยนะคะ
ตามมากินพอนะ
ไม่กินพลอยนะ <laughs> อย่ากินพลอยนะคะ
แต่กินแล้ว
ไม่กินพลอยนะคะกินหญ้านะคะกินแต่หญ้านะคะ
นะคะ
กินแต่หญ้านะคะพลอยเดินมา ตัวน้อยตัวน้อยเห็นลูกไหมลูกมัน ตัวนี้ลูกมันเห็นไหมนี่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 เห็นไหม อุ้ยอุ้ยตัวเมียตัวผู้นะเนี่ย
แยกกิน
ฮะ
แยกกินเลย
แยกกันกินเนาะ
แยกกันกิน
โอ้เดินมาเดินมาค่ะเดินมาดู เดินมาค่ะเอาตัวไหนอีก ไหนกระใบ buffalo อุ้ย buffalo เห็นไหม ขึ้นมาดูดิสวยไหม สวยไหม สวยไหม
อยากได้เอาอันนี้
อยากได้ตัวนี้เหรอ มันไม่กัดมือพลอยนะ
ให้จับ
กัดไหม
ให้จับ
ไม่กัดชัวร์นะ ไม่กัดมือพลอยนะ
จะกินได้
<laughs> ฮะ
นี่ไป
<laughs> กินหญ้ากินไปพลอยบอกกินหญ้ากินหญ้าไปไปยืนตรงนู้น ไปดูตรงนี้ไปดูตรงนี้ยืนตรงนี้ เอาหญ้าให้มันกินได้ไหม ให้กินได้ไหม อะ
อยากให้
ไหนเอาหญ้าให้กินดิให้กินได้เขาจะกินไหมกินกินกินหญ้าพลอยด้วยนะ
ยาบอลนะ
<laughs> เออ
ยาให้เยอะ
ไหนพลอยเอาหญ้าให้ อ่ากินด้วยกินด้วยกินเยอะๆนะจะได้โตๆ
เจ๊
โอเค
ให้ตัวโต
ให้เยอะๆเนาะให้โตๆนะโอเค ตบมือตบมือ โอเคไปเดินโน้นเดินโน้นเดินดูวัว
เจ๊ ตัวนี้ด้วย
อันนี้กระใบ buffalo ควายกระบือกระใบ buffalo ไปเลยไปเลยมุดมุดมุดอันอัน อ่ามันกินมันกินทุกตัวเลยเนี่ยตัวนี้งามเลยเนี่ย
ยา
โอ้ย ไปขึ้นรถมาใส่กลับแล้ว
ให้กิน
ฮะนี่เหรอ โอ้ย
ให้กินอีก
กินอีกเหรอให้เขากินเลยเหรอ กินโตๆนะคะกินจะได้โตๆนะคะ
ได้โตโตแล้วก็
โอเค
ไปเลย
กินเยอะๆนะคะ
กินเยอะๆค่ะ
พลอยมาเลี้ยงหญ้า วัวเนาะ
เลี้ยงยาบัว
โอเคไปกลับบ้าน
เลี้ยงยาบัว
พอแล้ว <laughs> พอแล้วเอาให้มันกินเหรอ
อันนี้
มันจะกินไหมอ่ะ
อันนี้กิน
กินเหรอ
เอาจับมา
กินไหม กิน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 โอเค้
โอ เก่ง
เกเกเกไป
ถ้าตัว
<laughs> ตามมาเลี้ยงควายกลางทุ่งนาริมคลองนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้วลุงตาวิ่งแล้ว ตาวิ่งไปแล้วไล่ควายแล้วน่ะไปแล้ว น้ำตกเสียงน้ำตกดังพึ่ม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 เลยอุ้ย เห็นไหม เออเห็นไหมเดินไปได้เดี๋ยวพ่อพาดู อุ้ยน้ำตกน้ำตก น้ำตกตรันตราอุ้ย ดังฮึมฮึมฮึมเลยเนาะตรงนี้ก็มีค่ะ มาดูตาดิตาไล่ไล่ไล่ไปกลับบ้านแล้วน่ะ ไอ้กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วน่ะ ตาไล่กลับบ้านแล้ว <laughs> ฮะ ไปแล้วไม่ยอมรับ อยู่น้ำตกเหรอ ไหนน้ำตกอยู่ไหนน้ำตก อ่ะน้ำตกนี่เหรอ อุ้ย ว้ายถ้าลงไปหายเลยนะเนี่ย ใช่ไหม สวยไหม สวยเนาะอุ้ยสวยนะ beautiful นะ ลุกขึ้นลุกขึ้นดิ <laughs> ไปขึ้นรถมาใส่ location เราแถวเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ไป
อันนี้ก็ไปอันนี้
ไป สวยไหมสวยไหม เพราะว่าสวยนะ
ก็
ไปแล้วไล่กลับบ้านแล้
สองเชือก
ว
สองเชือก
มันจะกลับบ้านไหมมันจะกลับบ้านไหมพลอยดูดิ ไปแล้วตาไล่กลับบ้านแล้ว
สองเครื่อง
เหรอ กี่ชื่อกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวเลยนะน่ะ ไปแล้ว
น้ำตก น้ำตก
ฮะ
น้ำตก
ไปแล้วเหรอน้ำตกด้วยเหรอไหนน้ำตก มีน้ำตกเหรอ อ๋อมีน้ำตกด้วยเหรอ โอ้ ตัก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 มาแล้วไปแล้ว ขึ้นได้ไหม
ขี่ได้
ขี่ได้นะพลอยนะ
ขี่ได้
ขึ้นได้ไหม ไหนขึ้นยังไง ไหนขึ้นยังไง
ยกขึ้นเลยค่ะ
<laughs> ไหนขึ้นดิเอ้าอ้าวจับยังไง
เออ
จับไปดีนะ
จับด้วยจับด้วย
จับไปดีนะ
อุ้ยอยากจับอุ้ยอยากจับ
จับเดี๋ยวจูเหรอ
รถไถ
อยู่ไหมถึงไหมไม่ถึง ถึงโอ้ได้ภาพสวยโอ้
โอ้มองกล้อง
มองกลางด้วย action โอ้ โอ้ไปแล้วจับไปดีนะเดี๋ยวล้มนะ <laughs> โอ้
ก่อนนั่งก่อน
ลงเลยเหรอ ทำไมไปหาน้องลงได้ไหมโอ้ลงได้ด้วย
จะมาเล่น
ทำไมไปเล่นกับพี่เขา
เล่นกับน้อง
โอ้โหไปเลยอะไรขนาดนั้น ไก่ป่าไก่ป่าตัวน้อยไก่ป่าเห็นไหมสองตัว เห็นไหมสองตัว พลอยมาดูแพะ เขากินหญ้าเหรอพลอย
กิน
ใช่ไหมเขากินหญ้าไหม
กินหญ้า
จริงนะ กินหญ้าจริงนะ โอ้เขากินอย่างนี้เหรอ
ตลอดเลย
เหรอ
ตลอด
เขากินแพะเหรอหญ้าเหรอ มันไปแล้วเหรอ ไปแล้ว สวัสดีค่ะไปแล้วนุ่น ไปแล้วไปแล้วสองตัวสามตัวอันนี้วากิวตัวดำ นี่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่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 ปลายนี่เลยตากำลังปักเบ็ดอยู่ตรงนู้นนั่นเห็นไหมฮะ นู่นอยู่นู่นไม่ไปไม่ไป แค่นี้พอ
ไปไกลๆ
ไม่ไปหรอกแค่นี้แหละพอแล้ว เดินคันธนาเนาะไม่ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ ข้ามไม่ได้ ไม่ไปไม่ได้มาดูเบ็ดคันนี้มา มันกินเบ็ดยังกินแล้วกินแล้วมันตอดมันตอดแล้วดูดูดูดิ ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่ ดูดิได้ยังดูดิ มันกินได้ยังมันกินได้ยังมันกินยัง
พอกินก่อน
มันกินแล้วเนี่ยมันกินแล้วนี่ มันกินแล้วเนี่ย มันหลุดแล้ว <laughs> ยังไม่หลุด ยังไม่หลุดเนาะ
จัง
ยังไม่หลุดเหรอ
พอจะ
ไม่เอาของเขาของเขา ของตา เมื่อกี้มันกินไปแล้วเนี่ยมันดิ้นแล้ว
เหนื่อย
ปลามุดมุดมุดไปอันอุ้ยอันเยอะ มาดูเนาะมาดู เขาปักเบ็ดตาปักเบ็ดตรงนี้
นะ
ได้ไหมได้ปลาช่อนไหม อันนี้ก็เบ็ดนะเบ็ดตานะเนี่ย
เนี่ย อันนี้อ่ะ
ไม่เบ็ดตา